เสียบปลั๊กได
ปักไหนล่ะ
แล้วปลั๊กไหนอ่ะ
เสียบปลั๊กได
ปลั๊กไหน
เออกระดาปลั๊กไดปลั๊กได
เอาเดี๋ยวปลั๊กไหนวะเนี่ย
ปลั๊กไดปลั๊กได
เอาเสียบปลั๊กไหนเนี่ยวะเนี่ย
สวัสดีครับมาเจอกับช่างโมทอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ช่างโมทจะมาดู ปั๊มน้ำที่เปลี่ยนซีล แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับ นี่ครับน้ำบ่อนะครับดึง ทีแรกดึงขึ้นเขาไม่ไม่ได้นะครับดึงขึ้นเขาไม่ได้คือน้ำน้ำมันรั่วนะครับ น้ำมันรั่วนะครับช่างโมทเลยมา แต่งแต่งสปริงซีลนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ ดึงขึ้นเขานู่นนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับ ดึงดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นเนินตีนเขานะครับ นี่ครับ รถไอ้น้ำใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็นี่ครับก็ต่อออกมา ก็มาดูว่ามันดึงขึ้นไหม อันนี้นี้เจ้าของบอกว่าดึงขึ้นดีมากเลยท่าน ช่างโมทก็เลยตามมา ดูว่าจะมาบอกว่า น้ำทำไม ที่แรกดึงขึ้นไม่สูงทีนี้ดึงขึ้นขึ้นสูงได้นะครับ เพราะว่าอยู่กับสปริงเรานะครับที่คลิปก่อนหน้านั้นนะผม เสริมสปริงนะครับเสริมสปริงนี่ครับมอเตอร์นะครับอ่าแบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ต้องมีฝาครอบนะครับฝาครอบ อ่าฝาครอบทำไมถึงใช้ฝาครอบใช่ไหมครับ หนึ่ง เพราะว่าฝาครอบตัวนี้ลมมันจะพัดเข้า ให้มอเตอร์เย็นนะครับให้มอเตอร์ไม่มีความร้อนนะครับไม่มีความร้อน ไม่มีความร้อนนะครับ ถ้า ถ้าน้ำไม่ขึ้น ถ้าน้ำไม่ขึ้นหรือน้ำแห้งนะครับมอเตอร์จะไหม้นะครับเพราะว่าระบายความร้อนไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามีฝาครอบตูดนี่ปุ๊บ มันจะดูดเข้ามาแล้วก็พัดความเย็นระบายความเย็นตรงนี้นะครับ แล้วอีกหนึ่งน้ำก็ระบายความเย็นด้วยน้ำนะครับน้ำจะ ถ่ายเทขึ้น ขึ้นนะครับน้ำถ่ายเทขึ้นน้ำเย็นๆอยู่ในบ่อนะครับอยู่ในบ่อ อยู่ในบ่อ นี่นี่ครับอยู่ในบ่อนะอยู่นะน้ำอยู่ในบ่อจะมีความเย็นนะครับนี่อยู่ความเย็นนะครับนี่นี่ น้ำบ่อนะครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับน้ำในบ่อใช้ในครัวเรือนนะครับแล้วรดน้ำมะขามด้วยนะครับ ทีนี้ ถ้าน้ำแห้งนะเดือนสามเดือนสี่เดือนห้านะครับน้ำแห้ง มอเตอร์ไม่ขึ้นนะครับแรงดูดมันไม่ไม่ถึงนะครับถ้าแรงดูดไม่ถึง มอเตอร์ถ้าแรงดูดไม่ถึงนะครับ เรามีวิธีแก้นะครับมีวิธีแก้ คือเราให้ขยับ มอเตอร์ตรงนี้นะครับไดตัวนี้ไดน้ำตัวนี้ให้ไปอยู่ อยู่ลงในบ่อประมาณเมตรหนึ่งหรือศอกหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าแรงดูดมันจะดูดขึ้นมาได้นะครับจะแรงดูดมันจะดูดขึ้นมาได้ นะครับ นี่วิธีแก้ถ้าดึงน้ำไม่ขึ้นปกติก็ขึ้นเนี่ยทำไมน้ำไม่ขึ้นนะครับน้ำไม่ขึ้นให้เราวิธีแก้แบบนี้นะครับคือขยับมอเตอร์ ขยับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ลงไป ลงไปในบ่อนะครับ ลงไปในบ่อ ประมาณเมตรหนึ่งหรือศอกหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยครับเพราะว่าแรงดูดมันจะได้ดูดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเดือนสี่เดือนห้านะครับ เดือนสี่เดือนห้านะครับ ถ้าน้ำมันแห้งนะครับ น้ำมันแห้ง นะครับ สาเหตุที่ดึงน้ำไม่ขึ้นเรามีวิธีแก้นะครับ อันนี้ก็โอ้โหดึงขึ้นไปนู่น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  ดึงขึ้นไปบนเนินนะครับ เนินเนินตีนเขาเลยนะครับ นี่รถป่ามะขามต้นเล็กๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างโมดจะประมาณอันนี้สายอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับนี่ท่อท่อท่อน้ำส่งนะครับ อยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับ ถ้าซีลไม่ดีนะครับ สปริงไม่ดี ถ้าดึงขึ้นสูงปุ๊บ สปริงตัวนี้จะ หลุดนะครับ มันจะมีอากาศเข้าได้นะครับ สปริงอยู่ข้างในนะครับ สปริงสปริงซีลนะครับ จะอยู่ข้างใน ถ้าน้ำดันแล้วมันจะดูด มันมันจะมันจะรั่วได้ซึมได้นะครับ ถ้าเราอัดสปริงแข็งๆมันจะซึมไม่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวช่างโมดจะไปเปิดดูนะครับ ว่ามันจะออกแรงไหมครับ เสียบปลั๊กได
ปลั๊กไหนล่ะ แล้วปลั๊กไหนอ่ะ
เสียบปลั๊กได
ปลั๊กไหน
เออกระดาปลั๊กไดปลั๊กได
เอาเอาเดี๋ยวปลั๊กไหนมันอ่ะ
ปลั๊กไดปลั๊กได
เอาเสียปลั๊กไหนเนี่ยบัดเนี่ย
เร็วเสียบปลั๊กได เสียบปลั๊กได
ครับ
เสียบปลั๊กไดปลั๊กได
ได้ครับ
เสียบปลั๊กได
จัดไปจัดไปจัด
ความแรงของน้ำนะครับ ความแรงของน้ำดันขึ้นเนินประมาณร้อยเมตรได้บ่ มาอยู่เนาะ
ไม่อยู่
ประมาณสองร้อยเมตรครับเนี่ย ความแรงของน้ำนะครับ ดึงดึงขึ้นเขา
แรงมาแรงก็สายแตกแล้วนะ
เออสายแตกเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเอาใส่โอ่งไว้เอาใส่โอ่งไว้
ไม่ใช่อูใส่ถังสองร้อยลิตรแล้วครับ
เนี่ย เออเออใส่ใส่ถังไว้นี่นี่ครับ นี่นี่ครับเอาขึ้นมารถมะขามเนี่ยครับบนโนนเนี่ยครับ
นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่
บนโนนเออ นี่ไหน โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ขนาดรั่วนะเนี่ย
อืมขนาดรั่วเนี่ยเนี่ยมันแรงความแรงอยู่กับสปริงนะครับสปริง
เขาเรียกสปริงอะไรตัวเนี้ย
ส ปสปริงสปริงไอ สปริงส สปริงซีลนะครับสปริงกดซีลนะครับเปลี่ยนสปริงกดซีล
อ่านี่ครับนี่นี่นี่มาเต็มที่แล้ว
เออมาเต็มที่แล้วครับนี่นี่
อ่าได้อากาศเต็มที่แล้วครับ
นี่ครับดึงประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับโอ้โห นี่ครับลองเอาไปทำดูนะครับ เปลี่ยนสปริงนะครับ ให้สปริงแข็งขึ้นนะครับ ดึงขึ้นดึงขึ้นเขาได้นะครับ ดึงขึ้นเขาได้นะครับ นี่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  นี่ปึ๊บ